ตัวละแม่
ฮ้อนให้แต่ขนาดเปิดเฮ้ยเปิดแอร์ได้หนึ่งห้อง
ได้
ใส่ยังสีบ่เอามาเอาเก่งมาสวย
อ่ะสิพาไปเบิ่งลุงอยู่พาไปเบิ่งลุงสีลุงคนออกไป
ได้ค่ะ
กระเป๋าขี้หมองแล้วเนี่ย
เบิดไปนี่ปลาเนี่ย
โอ้บ่ได้หัดอันนี้อยู่
โอ้เอาลืม
โหดบ่ได้
ต้องหาคนช่วย
สามัคคีคือพัง
มาชี้ผิดทางโอ้ย
ค่ะ
เปิดประหลัด
เขาเอิ้นปลัดอันนี้ค่ะ
อืมอา
ได้ยินว่าอา
ไป
ร้อนแล้ว
มันเป็นสระอาดคือกันเบิด
เขาสิพาไปเบิ่งลงสีไปเดิน
นักได้วะ
ไปสิถือ
เอ้ยข่อยสิถือ
คือมีแนว
คือว่าหิวเอา
ป๊าดมีแต่ขนไปบ่มีขนมาเลยแหม
ก็ว่าไป
เจ้าเอาไปใส่เสื้อผ้าน้องข่อยบ่มีล่ะเด้นั่นเห็นบ่
มันอยู่หลายหลัง
อีหลีเสื้อผ้าน้องข่อยบ่มีล่ะนั่น
คันว่าเอาไปกะไส
อืออันนี้ใหม่ตัวนี้
ก็เลยต้องได้เอาไปนะอันนี้มันอยู่หลายหลังเขาก็เลยแนมบ่เห็น
อีหลีอันมาอันอิหยังเกาะมาอัน กระเป๋าเปล่าบ่มีอีหยังเลย
ไปแล้วนะคะ